โอเคครับ นะครูสมาธินะครับเชิญนะครับ ครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับอันนี้ได้บุญได้กุศลยอดเยี่ยมมากครับโอเคครับสาธุครับอนุโมทนาบุญ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาร่วมแจกโรงทาน เนื่องในวันครบรอบ 3 ปีวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง มาติดตามรับชมได้เลยครับ
โมทนาบุญด้วยกันนะครับ
ไม่ได้เลยค่ะ
วันนี้ทุกคนก็มาร่วมทำบุญนะครับ
อาจารย์เอี้ยงคำค่ะอาจารย์กิตติธรรัตนไตรภพของเรานั่นเอง
ทำบุญเนื่องในวัน
อาจารย์เอี้ยงคำและญาติธรรมค่ะ โรงทานก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ มาทำเองลงมือ ค่ะสาธุค่ะ โรงทานต่อไปค่ะ 18 คณะศิษย์พระอาจารย์ก้องนภา
โอเค
จิตศรัทธา USA มาไกลนะคะ มาจาก USA พระอาจารย์ก็ไม่ธรรมดานะคะ พระอาจารย์เราผ่านนอกเมืองมาแล้ว เมืองนอกมาแล้วนะคะ มีศิษยานุศิษย์จาก USA มาร่วมออกโรงทานด้วยนะคะ ข้าวหมูทอดกับโรตีค่ะสาธุ
ครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
19 นะคะ กลุ่มรวมพลังบุญค่ะนำขนมและน้ำดื่มร่วมออกโรงทานค่ะ
สามัคคีร่วมกันนะครับสร้างสรรค์ความเจริญสาธุ
สาธุ
ขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับ
และโรงทานที่
โอเค
20 คือโรงทานของเจ้าบ้านเองวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังค่ะ
ไงกัน
หมูปิ้งค่ะ สาธ
นะโอเคครับ
ุ
เรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อถ้าที่ลงชื่อแล้วรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ประกาศนะคะตอนนี้มีโรงทานทยอยมาลงชื่อได้แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
โรงทานที่ 21 โรงทานหมู่ 9 น่าจะเป็นหมู่บ้านหนองตากระยายหรือเปล่าจ๊ะ เขียนว่าโรงทานหมู่ 9 ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระและน้ำดื่มเพชรลุ่งนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญกับหมู่ 9 ด้วยนะคะ
คุณวดีนะคะ
ทานต่อไปค่ะโรงทานที่ 25 ค่ะ คุณอรรถพลพระลักษณ์นะคะนายกเทศมนตรีตำบลหินกองนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะ
ครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยครับวันนี้นะครับเป็นการทำบุญนะครับทำบุญ
สาธุ
วัดป่าร้อยปี
โรงทานที่ 26 ค่ะผู้ใหญ่เดชนกเอี่ยมชื่นผู้ใหญ่หมู่ 8 บ้านหนองยายกะตาค่ะหวานเย็นค่ะ
ร้อยปีนะครับ 3 ปีนะครับ สร้างวัดนะครับ วัดป่าร้อยปีนะครับหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับ วันนี้วันที
สาธุ
่ 8นะครับพฤษภาคมพ.ศ 2565นะครับ
เหมาะกับอากาศตอนนี้เริ่มกินหวานเย็นอร่อย
ตอนนี้แดดเริ่มออกอ่อนๆนะบรรยากาศดีมากเลยนึกว่าแสงจันทร์มาสาธุค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ พอมา ช่วงบ่ายนะช่วงสายๆหน่อยก็จะมีพิธีครับทอดผ้าป่า
นี่ก็กำลังดีเลยนะ
ใช่ ถ้าเป็นตอนตักบาตรเมื่อเช้าน่าจะดีมากเลย
สามัคคีแล้วก็จะ กันด้วยนะครับแล้วก็จะมีแจกลงทานด้วยเรามาดูมาชมกันได้เลยนะครับ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศค่ะสาธุอนุโมทนาบุญนะ
สาธุ
โรงทานที่ 27 ค่ะ บ้านไร่นำค่ะสาธุ
นี่เป็นบรรยากาศทอดผ้าป่านะครับสามัคคีวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังครับวันนี้
มาก
ครับสวัสดีครับ
พระอาจารย์
วัฒนาครับ
ไม่ทำค่ะไอศครีมนะคะแล้วก็ของพระอาจารย์หันก็วัดป่าคำพนมวันค่ะหมูปิ้ง
ทุกคนก็จะมาร่วมทำบุญตักบาตรในบรรยากาศนะครับ ให้กับพี่น้องได้ดูได้ชมกันวันนี้นะครับ
นะคะเมื่อกี้ลืมกราบมุทิตาท่านนะคะท่านเป็นเจ้าคณะตำบลแล้วนะคะพระอาจารย์ค่ะอนุโมทนาบุญเจ้าค่ะสาธุ
นะครับเป็นผ้าป่ามหากุศลนะครับวันนี้นะครับผ้าป่ามหากุศล ครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ค่ะโรงทานที่ 30 ค่ะโรงทานลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค่ะไอติมไข่ทอง3ถังค่ะสาธ
นะครับตอนนี้ นะครับ โอเค ครับ ทุกคนุได้บุญได้กุศลนะครับวันนี้นะครับ
ตอนนี้ไอติมไผ่ทองเนี่ยเขามีเป็นตู้ด้วยนะ
เหรอคะ
นะคะก็
มีตู้แบบกดเอาเงี้ยเหรอคะ
ใช่
ส่วนบริเวณตรงนี้เป็นกองอำนวยการ
อ๋อ รุ่นใหม่
ทันสมัย
นะครับกองอำนวยการนะ
สาธุค่ะ
ทุกคนมาร่วมนะครับอนุโมทนาบุญในตรงนี้นะ
คุณแม่น้อยกับคุณแม่ปานีนะคะเป็นข้าวมันไก่นะคะ
อนุโมทนาสาธุเลยครับ
แล้วก็ เมื่อสักครู่นะคะเมื่อกี้ มีรุ่น33ของสาขา 65นะคะสาขาอะไรเอ่ยสาขา 65นะคะวัดตังอมรินทร์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโรงทานนะคะเป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำค่ะ
นะครับ นะครับเป็นบุญได้กุศลนะครับ ครับในส่วนตรงนี้ก็เป็น
สาธุอันนี้คือโรงทานที่ได้อ่านรายนามไปแล้วนะคะ
ฝ่ายพิธีกรนะฝ่ายพิธีกรได้มาร่วมตรงนี้นะครับ
ถ้าเผื่อว่ามีตกหล่นโรงทานไหนมาแจ้งที่ประชาสัมพันธ์ได้นะคะจะได้ขอร่วมอนุโมทนาบุญ
นะครับลงได้เป็นแจกโรงทาน นะครับมาดู
รู้สึกว่ายังไม่มีเลขโรงทานแต่เห็นบอกว่าจะมี
บริเวณตัวนี้เป็น เทียนนะครับ
แทรกอยู่นะคะเป็นของ
นะครับรอนะครับมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับตัวนี้นะครับ
อ๋อหมอเอเชียค่ะหมอเอเชีย 33นะคะ
นะคะก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะ
น้ำพริกไข่เค็มสาธุได้รับของที่ระลึกจากวัดต้องเดินด้วยท้อง
อันนี้เป็นที่แจกโรงทานนะครับมีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับตัวนี้
ถ้างานนี้ไม่มีโรงทานเราก็จะแย่เลยนะคะดังนั้นต้องขอบพระคุณอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานทุกๆท่านนะคะ
มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง นะครับ
ก่อนที่จะมาที่นี่ไม่กี่วันเผอิญเปิดคลิปวิดีโอที่ทำมงคล
อันนี้เป็นโรงทานนะครับตัวนี้
วัดเทพเทพยาจารย์นะคะวัดหรือวัด สมเด็จพระญาณ
น้ำปานะสำหรับฆราวาสนะครับตอนนี้บริเวณนี้น้ำปานะ
วโร หรือวัด ศรีรัตนธรรมารามวัดของศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับ นะครับบรรยากาศนี้คือมัคคทายกวัดนะครับมัคคทายกวัดนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
บุญต่อมาซึ่งนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันกับ
วันนี้ก็นะครับสน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็ได้มาร่วมถ่ายภาพด้วยครับกับ อุบาสกอุบาสิกาวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังครับมาในชุดขาวบริสุทธิ์นะครับวันนี้นะครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสวัสดีครับโอเคครับ
3 ครั้งนะคะเพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญและขอบคุณค่ะสาธุ สาธุสาธุ
บริเวณด้านนี้ขนมและน้ำดื่มนะครับกลุ่มพลังบุญนะครับด้านนี้นะกลุ่มพลังบุญนะครับตัวนี้ นะครับ นี่มีก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ นะครับโรงทานที่9นะครับวันนี้นะ จาก นั่นเองนะครับจาก ทุ่งไร่ไก่นั่นเองนะครับตอนนี้นะ ทุ่งไร่ไก่ ทุ่งไร่ไก่นะ โอเคครับทุ่งไร่ไก่ ด้านนี้คือผัดซีอิ๊วสสคุณวลีนพมรบดีนะครับตอนนี้นะครับ โรงทานนะครับน่าทานมากครับ สำหรับด้านนี้นะครับเป็นหวานเย็นผู้ใหญ่เนตร ชนกนะครับ อิ่มชื่นนะครับผู้ใหญ่หมู่8บ้านหนองใหญ่กะตานั่นเองนะตรงนี้นะครับ ผู้ใหญ่กำลังนั้นอยู่นะครับกำลังผัด นะครับ ผัดซีอิ๊วอยู่ครับน่าทานมากๆเลยนะครับ น่าทานมาก ครับด้านนี้ก็จะมีนะครับลูกชิ้นนะครับข้าวมันไก่นะ ข้าวมันไก่แม่น้อยนะครับผู้ใหญ่เสน่ห์นะตอนนี้นะแม่น้อยผู้ใหญ่เสน่ห์ ลูกชิ้นยำแม่หวีครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับก็จะเป็นขนมชิฟฟ่อนเค้กนะครับบ้านไร่นำสุขนะตอนนี้ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับครับบริเวณนั้นนี้ก็จะเป็นโรตีนะครับโรตี นะครับโรตีนะครับ อันนี้เป็นที่พักพาอาศัยของฆราวาสนะ ญาติโยมที่มาอาศัยนะตัวนี้ นะครับ สำหรับด้านหน้าก็เป็นจุดคัดกรองนะครับจุดคัดกรอง เป็นบรรยากาศที่สาธุชนได้มาร่วมทำบุญนะครับนั่นทำบุญแล้วก็รับประทานอาหารด้วยครับตัวนี้นะ ทางด้านนี้ก็ร่วมทำบุญนะครับร่วมรับประทานอาหารกันนะครับวันนี้ นะครับ ด้านนี้ก็มีข้าวเหนียวและปลาทอดด้วยนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับ น่ากินน่าทานมากครับ บริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็นผลไม้และขนมครูสมาธิสาขา30นะครับโรงเรียน วชิรมงกุฎนะครับตัวนี้นะ บริเวณด้านนี้ก็เป็นลาบนะครับเป็นลาบนะครับ ลาบ ขนมจีนแกงเขียวหวานน้ำยาป่าไก่กาแฟซองนะครับคุณ จินนา รุโนไทยนะตัวนี้นะครับ ครูสมาธินะครับตัวนี้ ครูสมาธิ96นะครับ96โอเคครับ นะครูสมาธินะครับเชิญนะครับ ครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับวันนี้ได้บุญได้กุศลยอดเยี่ยมมากครับโอเคครับสาธุครับอนุโมทนาบุญ นะครับ สาธุครับ เวนตัวนี้คือน้ำแข็งเป็ดหิมะนะสาขาที่214นะตัวนี้ นะครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ ด้านนี้เป็นคณะพี่เลี้ยงนะครับนักศึกษานะ วัดทันตสมาธินะครับ กำลังร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้นะมีน้ำดื่มด้วยนะ
นะคะกับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับตอนนี้นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวครับ
นะคะถ้าไม่ติดอะไร
เป็นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ
สุด ทางที่จะทอด
สำหรับด้านนี้นะครับก็จะเป็น
นี้นะคะถือว่าเป็น
นะครับ
วันครบรอบของการสร้างวัดนะคะก็มาร่วมกันอนุโมทนาบุญร่วมถวายเป็นอาจารยบูชา
ข้าวเหนียวลูกชิ้นนะสวัสดีครับ ในบุญได้กุศลนะครับ ด้านนี้เป็นปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้งไส้อั่ววัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังครับด้านนี้นะ
นะคะร่วม แด่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อพระ
ทุกคนก็มาด้วยใจครับมาด้วยใจบุญกุศล มาร่วมถ่ายภาพก่อน
สิริธโรนะคะน้อมถวายกุศลในการร่วมโดยพระป่า
นะครับอันนี้คือ
ท่านตั้ง
โรงทานวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังครับ
กองละ 10,000 บาทนะคะท่านใดจะเป็นเจ้าภาพทั้งกองก็แจ้ง
ทุกคนก็มาด้วยจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนะวันนี้นะ
ทางทีม
เป็นบุญ
กองอำนวยการได้เลยนะคะหรือท่านใด
กุศล นะครับ โอเคครับ
กำลังน้อยอยู่ที่กองอำนวยการนี้แล้วตั้งจิตให้ดีเจตนาของท่านร่วมเจตนาก็อนุโมทนาบุญค่ะ
ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับวันนี้ไอศครีมนะ
วันนี้ขออนุญาตอ่านรายนาม
ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะวันนี้นะ
มาแล้วในส่วนของการเป็นเจ้าภาพผ้าป่าทั้งกองนะคะกองละ 10,000 บาทดังที่รายนามดังต่อไปนี้นะคะ
เป็นข้าวเหนียวหมูย่างวัดป่าร้อยปีนะ สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม